และผมหวังว่าในการจัดงานครั้งนี้จะมีความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณ คุณการ
สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ วาระทรงเจริญพระชันษา100 ปีนะครับ ขอรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานดังนี้ครับ
และปีนี้จะเป็นปีแรก ที่จังหวัดอุบลจะมีเทียนแกะสลักเป็นเทียนหอม ซึ่งมีความวิจิตรสวยงามบรรจง เป็นอย่างยิ่ง เทคนิคเดชดม ชาวอำเภอเดชดมได้เข้ามา ร่วมในพิธี การจัดงานแห่เทียนครั้งนี้ด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้การจัดงานครั้งนี้ประกอบความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ทุกประการครับผมขอบพระคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านรองเทียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะตักนะฮะแล้วก็ บรรจุใส่ใน แบบนะฮะของเทียนจำนำพรรษาทุกท่านนะครับได้เดินขึ้นไปเท นะเทียนที่หล่อไว้แล้วเนี่ยลงในแบบนะฮะในแบบของเทียนจำนำพรรษา ส่งกระแสบุญกระแสกุศลด้วยหัวจิตหัวใจพรรษากันนะครับ เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ด้านบนนะครับหรือว่าสื่อมวลชนสองท่านนะครับท่านอรรถพรสุวัฒนเดชาท่านมานิตเตชะอภิโชคนะครับรวมไปถึง บุปชาตินะครับตั้งแสดงไว้นะครับจากวัดเมืองเดชอำเภอเดชอุดม